ปีวอกอืมปีลิงปีนี้เป็นไงบ้างปีลิง
อ่าปีวอก อืมฮึ
ปีลิงปีลิงปีวอกปีนี้ได้ไพ่นักสู้
อืม
ปีนี้ปีลิงเนี่ยเป็นปีที่สู้ไม่ถอย
อ่ะ
เป็นปีแห่งความสำเร็จฝ่าฟัน
ยังยังสู้อยู่เหมือนเดิม
คุณต้องอึดคุณต้องสู้
อืม
คุณอย่าเพิ่งท้อ
ล้มไม่ได้
ตายไม่เป็น
ตายไม่เป็นเอ
ประมาณนี้เพราะนั่นคือคนปีวอกปีนี้เป็นปีที่จะปีแห่งการนักสู้
อ ใช่ค่ะ
เป็นปีแห่งการบูลุย
อืม
นะครับปีวอกปีนี้ไลฟ์สไตล์จะมีเกณฑ์เดินทางบ่อย
อ๋อ
ไม่ค่อยอยู่กับที่นะครับหรือมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเดินทางไปต่างประเทศ
อ่า เออ
ไลฟ์สไตล์ที่เกี่ยวกับต่างประเทศทุกรูปแบบ
นั่นไง
หรือโดดเด่นกับงานที่เกี่ยวกับการสอบแข่งขัน
เออ
ราชการมียศถาบรรดาศักดิ์
ใช่
นะครับหรือ
มีคู่แข่งหน่อยจะตื่นเต้นดี
อ่านะครับหรือมุมหนึ่งคือคนปีวอกอาจจะมีซื้อรถ
นะอืม นะ
เปลี่ยนรถนะ
ออกรถใหม่เหรอเออเป็นไปได้
ออกรถใหม่ นะฮะตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะหรือคุณอาจจะมีดวงเดินทางไกลก็ได้
อืม ใช่ค่ะ
นะครับถ้าเป็นงานก็จะมีดวงเกี่ยวกับการขยับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือการศึกษาการเรียนการสอบหรือในเรื่องงานคุณก็สู้ไม่ถอย
อืม อืม อืม
อย่าเพิ่งท้อนะครับถ้าเป็นเงินทองก็แน่นอนครับคุณอาจจะอยากได้รถใหม่อยากซื้อรถใหม่ก็ได้นะฮะตรงนี้แต่อีกด้านหนึ่งคุณที่เกิดปีวอกในปีนี้เรื่องการเงินเนี่ยหาเงินตัวเป็นเกลียว
อืม อืมอืม อืม
วิ่งหาเงินตัวเป็นแบบโอ้เขาเรียกว่าอะไรที่มันเงินนิดเงินหน่อยเอาหมดนะเออ
งานเยอะเงินก็เยอะตามอืม
ปีนี้ คล่องแคล่วว่องไว
ใช่ค่ะ
นะในเรื่องการหาเงินนะครับถ้าเป็นในเรื่องความรักปีนี้จะมีห่างๆเหินๆนะ
ยังไง
ปีนี้จะอยู่ไกลกันอยู่ห่างกัน
คิดถึงกัน
เวลาให้กันน้อยนะไม่ได้อยู่ด้วยกันคิดถึงกันหรือปีนี้ดวงคุณเองอาจจะเกี่ยวพันกับคนต่างชาติ
อืม อ๋อ
อาจจะได้คู่ต่างชาติ
อ่า
มีต่างชาติมาเกี่ยวพัน
เอาละสิ
แต่ก็ต้องดูให้ดี <laughs> ประมาณนี้นะฮะหรืออีกมุมหนึ่งก็คือคุณอาจจะมีเสน่ห์กับคนมียศถาบรรดาศักดิ์
อืม อ่า
แนวราชการก็เป็นได
อ้าว
้ นะฮะตรงนี้สุขภาพระวังเกี่ยวกับพวกปวดขาเจ็บขาเมื่อยขาเมื่อยเนื้อหน่อย
อืมเพราะเดินทางบ่อยนั่นเอง
อะไรประมาณนี้สำหรับคนปีวอกครับผมครับ
อ่า อ่าตื่นเต้นเร้าใจไปสำหรับคนเกิดปีวอกนะ
อืม
อ่า